ความดันจะแดง
หวยออกเลขอะไร
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าถูกไหม
ถูก
ถ้าไม่ถูก
ทำไมมันเลขเดียวเด็กหรือว่า
ให้กระทืบเลย
โอเค
โอเค
อับดูเลย
เลย
กินขี้เป็นไหม
เป็น
อ๋อ ขี้แมวอยู่ไหน
อยู่บ้านแหละ
โอ้ข้อมูลเต็ม
อับดุลเมื่อกี้ได้หวยอะไรจำได้ไหม
สามห้าแปด
สามห้าแปดเลขนี้ได้แต่ใดมา บอก เอฟ ซี หน่อย
ได้มาจากเอฟดุลนะ
ได้มาจากอับดุลไหนดูหน้าอับดุลหน่อย <laughs> หวยงวดนี้วันที่หนึ่งตุลา เลขอะไรย้ำอีกที
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่งย้ำอีกรอบ
สามแปดหนึ่ง
ถูกไหม
ถูก
ถูกแน่นอน
แน่นอน
อับดุล
อับดุล
รวย
รวย